มีความเป็นผู้ดีนะคะ มี manners มีมารยาท and consideration for other people แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ของประเทศเอธิโอเปียนะคะ แม้ว่าประเทศเขาจะยากจน แต่แปลกมากเลย ประชากรของประเทศเขามีจิตใจที่เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เออ มันเป็นลักษณะที่เก๋ไก๋ดีเนาะนะในข้อที่สี่เนี่ยนะคะเขาต้องบอกว่าทั้งทั้งที่ไม่ว่าจะเจอความยากลำบากอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะไม่ใช้คำว่า whenever เขาจะใช้คำว่าอะไรคะ whatever whatever hardship นะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้การใช้ที่ผิดหลัก grammar ก็คือเขาใช้คำว่า whenever ซึ่งเราไม่ใช้คำว่า whenever แต่เราจะใช้คำว่าอะไรลูก whatever พูดตามพี่ค่ะ whatever whatever แปลว่าอะไรก็ตามนะคะเอ่อ what do you want to have อยากจะกินอะไร whatever เอาอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ ห้า number five as psychologist ในฐานะในฐานะที่เป็น psychologist psycho นะคะ psycho มาจากชื่อนางไซคี นางไซคีในตำนานของกรีก เป็นผู้หญิงที่เป็นยังไงคะ จิตใจอ่อนโยนเปราะบางพูดอะไรก็เชื่อไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาชื่อนางไซคีมาตั้งเป็นคำศัพท์คำว่าไซโคเป็นเรื่องของจิตใจ เนื่องจากไซคีเป็นคนที่ใจอ่อนมากๆเลย บวกกับคำว่า logy logy เป็นภาษากรีกแปลว่าวิชา วิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนางไซคี วิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตใจ psychology ค่ะ แปลว่าอะไรคะ จิตวิทยานะคะ ทุกครั้งที่น้องๆเห็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่า logy การ stress เสียงนั้นจะเกิดขึ้นก่อนหน้าคำว่า logy เพราะนั้นน้องจะออกเสียงว่า psychology biology นะคะ sociology cardiology cardiology แปลว่าอะไรลูก วิชา cardio แปลว่าหัวใจค่ะ logy แปลว่าวิชาค่ะ cardiology ก็คืออะไรคะหทัยวิทยานะคะ ชื่อเพราะจังเลยศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจนะคะ ในข้อ สี่ ค่ะ ตอบข้อ B boy นะคะ ต่อไปในข้อที่ ห้า ค่ะ ในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยา I was particularly interested in the mental and emotional effects of technology induced disease ในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยา ฉันรู้สึกสนใจ ในผลกระทบของ emotional อารมณ์ และผลกระทบทางด้าน mental จิตใจ ผลกระทบเราใช้คำว่าอะไรคะ affect affect เป็นคำนามส่วนนะคะ affect ตัวนี้เป็น verb แต่เราต้องการคำนาม เพราะฉะนั้นในข้อนี้ค่ะ เราจึงให้ข้อ สี่ เป็นข้อที่ผิดนะคะ เปลี่ยนจาก affect เป็น effects นั่นเองนะคะ ห้า ข้อค่ะสำหรับ grammar and structure นะคะ error detection เนี่ยนะคะในทุกๆ สัปดาห์พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่บอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะของรางวัลของเราเนี่ยนะคะน้องๆอาจจะต้องมีการโทรมาให้เร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษสุดๆจริงๆนะคะ พี่ฮ้วงไม่ได้โกหก เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่จะทำการแจก Fast Track ชุดนี้ค่ะ เศร้าจังเป็นวันสุดท้ายที่เราจะแจก Fast Track นะคะ เพราะว่าหลังจากวันนี้เนี่ยนะคะ จะไม่มีการแจก Fast Track แล้วค่ะ เพราะว่า Fast Track ตอนนี้นะคะกำลังขาดตลาดค่ะ แล้วนะคะน้องๆสามารถจะติดตาม Fast Track ได้นะคะ โดยการน้องๆเนี่ยไปหาซื้อได้นะคะ ตามศูนย์หนังสือจุฬา ซี เอ็ด Book นะคะ หรือติดตามในเว็บไซต์ของเราก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะ ของการจำหน่าย Fast Track ใน Fast Track ก็จะมีนี่ค่ะ หนังสือ Fast Track นะคะ ในหนังสือ Fast Track เห็นเล่มบางๆแบบนี้นะคะ แต่เนื้อหาไม่บางเลยนะคะ มี Fast Track หนึ่งเล่มเหมือนกับได้เรียนภาษาอังกฤษ สาม คอร์สด้วยกันนะคะ เหมาะมากๆสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ แต่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเดินทางไปเรียนที่โน่นที่นี่รวมเอาไว้แล้วในเล่มเดียวพร้อมกับนะคะแล้วใครจะสอนหนูล่ะ หนูสอนตัวเองไม่ได้นะ มีซีดีค่ะ ในซีดีนี้นะคะ มีซีดี มีคำบรรยาย มีเฉลยพร้อม มีคำเฉลยที่เคลียร์มากๆ ถ้ายังสงสัยไม่เป็นไร ไปกระทู้ถามในเว็บบอร์ดได้นะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ท่านแรกที่จะได้รับ Fast Track ของเราในวันนี้ โอ้ รู้สึกดีใจแทน คือเราไปคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องอะไรคะ
แพ็คค่ะ
น้องแพท น้องแพทอยู่ชั้นอะไรล่ะคะปีนี้
ค่ะ อยู่ม สี่ ค่ะ
อยู่ม สี่ น้องแพทค่ะ มีคำถามภาษาอังกฤษอะไรอยากจะถามคะ
อ๋อ คือว่าคำว่าเอ่อ L I V E กับ L I F E อะค่ะ เมื่อไหร่มันจะออกเสียง live หรือเมื่อไหร่มันจะออกเสียง live อะค่ะ
อื ม เลิศ
ค่ะ
แพทเลิกเรียนที่โรงเรียนอะไรบอกได้ไหมเนี่ย
เรียนอยู่ที่สตรีทุ่งสงค่ะ
อ๋อ พี่เคยไปนะ เอ๊ะ พี่เคยไปสอนนี่ ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
น้องแพท เอ่อ มีคำถามอีกไหมคะ หรือถ้า
อ๋อ มีแค่นี้อะค่ะ คือหนูสงสัยมานานแล้วค่ะ
โอ้ แค่นี้ก็เยี่ยมแล้วนะคะ แพทดีใจด้วยนะลูก หนูจะได้รับ Fast Track หนึ่งชุดนะคะ
ค่ะ
ใน Fast Track หนึ่งชุดเนี่ยเหมือนกับน้องแพทเนี่ยลงสมัครเรียนในกรุงเทพสามคอร์สด้วยกันนะคะ
ค่ะ
น้องแพทได้ไปเลยลูก
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องแพทค่ะเดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่อย่างชัดเจนกับพี่เขานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
และทางทีมงานจะส่งไปให้นะคะ ทีนี้ค่ะมาตอบคำถามของน้องแพทนะคะ แสดงว่าน้องแพทเนี่ยติดตามรายการจนมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ก็คือคำว่า live นะคะ กับ life คำนี้ก่อน คำนี้เนี่ยนะคะ L I V E ถ้า live แปลว่าอาศัยอยู่ คำนี้เมื่อไหร่ที่อ่านเป็น life แปลว่าออกรายการสด เป็นอะไรที่สดสด live on tour นะคะก็คือทัวร์สดสดนะคะแล้วคำว่า live performance นะคะตามที่สอนไปก็คือการแสดงสดนั่นเองไม่มีการบันทึกเทปนะคะเป็นรายการสดๆ อย่างวันนี้เป็น live on instruction นะคะเป็นการเรียนสดการติวฟรีนะคะ live tutorial school นะคะเป็นโรงเรียนที่ติวสด ไม่ได้ให้เด็กเรียนทางการบันทึกเทปทางวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องๆค่ะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนิดนึงนะคะ ส่วนคำนี้นะคะ life แปลว่าชีวิตนะคะ life แปลว่าชีวิตตัวนี้นะคะ ยังออกเสียงว่า life อยู่ ซึ่ง life ตัวนี้เป็นคำนามที่นับได้ค่ะ เวลาที่น้องทำเป็นรูปพหูพจน์นะคะ น้องสามารถที่จะเปลี่ยน f เป็น v แล้วก็เติม es ก็คือชีวิตจำนวนมหาศาลจำนวนมากมายค่ะนะคะนี่หวังว่าพี่ฮ้วงก็คงจะตอบคำถามของน้องแพทอย่างเคลียร์นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาตอบคำถาม เอส เอ็ม เอส ของเพื่อนเรานิดหนึ่งระหว่างที่รอสายที่สองนะคะ ขอรายละเอียดการสอบ admission ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ admission ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะคะ น้องๆ สามารถเปิดดูจากเว็บไซต์นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ พี่ฮ้วงจะลงรายละเอียดให้ในเว็บไซต์ของ Campus นะคะ น้องๆ สามารถคลิกเข้าไปใน tutoronline ดอท คอม นะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่ฮ้วงจะทำรายละเอียดให้ แต่ว่าหลักสูตรที่เปลี่ยนไปก็คือน้องจะต้องสอบข้อสอบที่เรียกว่า แพท แพท กับ GAT นะคะ แพท เนี่ยเป็นการสอบที่เอ่อเป็นการสอบทางด้านวิชาชีพ ถ้าน้องอยากจะสอบเข้าคณะครุศาสตร์ ก็ต้องสอบความ